สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตหรือ meteorite นั่นเองนะครับ เรามีอุกกาบาตหลายแบบให้ดูเลยนะครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆ นี่คืออุกกาบาตเหล็กนะครับ เรามาดูทีละภาพ ดูภาพนี้ก่อนครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเอง นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ผิวละลายชัดเจนนะครับ มีรอยไหม้บนผิวที่เหลือก็เป็นแบบไหม้แบบแดงนะครับ ครบ 3 วิแล้วผมจะเลื่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นผิวละลายครบๆ ผิวเขาจะเหมือนช็อกโกแลตนะครับ เหมือนช็อกโกแลตละลายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเลยผิวจะละลายชัดๆ เป็นริ้วเป็นเว้านะครับ แคปภาพขยายครับ ดูครับ โอ้โห ผิวดำไหม้ละลายชัดเจน มา ผิวดำไหม้ละลายชัดเจนนะครับ ไปต่อครับ ตรงกลางครับ ผิวดำไหม้ละลายชัดเจนครับ อยากดูนานก็กดหยุดดูภาพเองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วนะครับ